นี่คือการเติมน้ำมันพอเต็มถังครั้งแรก คิดว่าเติมน้ำมันพอเต็มถังเท่าไหร่ให้ทุกคนทายก็เจ็ดเต็มถังครับ คิดว่าเท่าไหร่
สามพัน
เอาสามพันห้าจ่ายเท่าไหร่
มันเป็นพันเลยเหรอพี่ เออสองพัน
เอ
เออ
อ
รอดู
วันเรามาเรามาดูกันว่าเต็มถังเท่าไหร่ อันนี้เติมเป็น 97 High Premium ด้วยนะ
เออ
เท่าไหร่ อันนี้คือน้ำมันหมดเลยนะ หมดแบบเหลือแค่วิ่งได้แค่แบบสิบสิบสองโลมั้ง
ไปแล้วหนูไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยห้าสิบอีกห้าสิบให้โอกาส ไปแล้วพี่มดไปแล้ว
จบ แพงมาก
อุ้ยแต่อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยไปได้เลย
เฮ้ย
สามพันสามร้อยสี่สิบเออ
ผู้ชนะคือ
บูมิบูมไกลเคียงสุด เอออะ
ไม่จินตนาการว่าแบบเอาแพงไว้ก่อนเลยอะดีใจที่ชนะแต่เสียใจที่ที่ถูกเหมือนกันเพราะมันแพงอะ
เออ
สามพันสามร้อยสี่สิบบาท
เติมน้ำมันทีหนึ่งมาขนาดนี้เลยเหรอคืออยู่บ้านไม่อยากไปไหน
เมื่อกี้หมดเลยตอนนี้
เจ็ดร้อยเจ็ดกิโลเมตร แต่ไฟฟ้าหมดเลย
ใช่ เต็มถัง
เพราะตอนมาเราน้ำมันหมดเราใช้ไฟฟ้ามา
ใช่